เปิด Open Air ดีกว่า เฮ้ย มี Never Say Cut ด้วย
First ครับ
Never Say Cut <laughs> เฮ้ย ตรงนี้ดี เป็น barber สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่
ดอน
อะไร
ยอด
อุดร นะครับ yeah อ๋อ โทษทีไม่ได้ยินเสียงเพราะเอามือไปปิดไมค์ครับ ฮิฮิ เฮ้ย มีเต้นแอโรบิกด้วย เดี๋ยวเราจะลงไป ไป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 ขำดี รู้สึกเหมือนเคยมาเต้นกับ โอ๊ตโบลิ่งแล้วอะป่ะ เอ้ย
อากาศดีจัง
นะ
อุดรธานี
แต่ไม่มีแล้วครับเขาขึ้นไปแล้วครับ
เป็ดไม่มีแล้วเหรอคะ
อ้าวเป็ดไม่มีแล้ว
เนี่ยตอนแรกอยู่นี่แหละ เอาขึ้นไปแล้วครับ
อ๋อ
เอาขึ้นไปซ่อมแล้วครับ
เขาไม่ได้มีทุกวันนะครับ
มีแต่ป้ายอุดรธานี
อ๋อ
มาถูกจังหวัด
งั้นเราไปเต้นแอโรบิกวะล่ะ <laughs> อยากเต้นแอโรบิกอะ ร้านอาหารเช้าอุดร
ตอนแรก จะผูกตรงนี้ประจำนะครับ
อ๋อ เอาเป็ดไปซ่อม
ผมเอาขึ้นไปซ่อมนะครับ
โอ้ ไฮ
ลงไปถ่ายไหมป้ายอุดร
ไปไปไป
ไหม
ไปถ่ายรูป เดี๋ยววนไปเดี๋ยวเราจะเล่นแอโรบิกสักนิดนึง
เอาจริง
จริง เราดูสิว่าเราท่าของครูอู๋เนี่ย จะมา match กับที่นี่ได้เปล่า
จอดไม่นานเหมือนจะได้จอดอย่างเงี้ยเราจะถ่ายรูปใช่ไหมครับ
ได้ครับ
แป๊บเดียวนะคะพี่
ครับผมได้ครับ
ย้อนแสงจ้ะ
ย้อนแสงว่า
ย้อนแสงอย่างแรง เอาเดี๋ยว
ครับ ขอบคุณครับ เย้นี่คือความสวยงามของ บึงอะไรนะ
บึงอะไรนะที่นี่เขาเรียกว่าบึงอะไรนะ หนองประจักษ์
อ๋อหนองประจักษ์นะครับนี่ โอ้โห ดูสิครับประเทศไทยเรา มีที่สวยๆเยอะแยะเลย ดูสิครับ นี่ ดูน้องแฟนแฟนเพลง ดูแฟนเพลงคนนี้สิครับ ได้ครับ มา ตาม IG หรือยังครับ
ตามแล้วค่ะ
พี่เป๊กสวัสดีครับ
Facebook อ่ะ Facebook ยังอ่ะ
ตามแล้วค่ะ ตามทุกทางเลยค่ะ
จริงเหรอ
ครับหนึ่งสอง
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ถ่ายไหมถ่ายรวมไหมถ่ายไหม
พี่เป๊กคะขอถ่ายด้วยนะคะ
กลับยังกลับด้านยัง
เข้าก่อนเลย เข้าก่อนเลย
อันนี้สาม
ขอบคุณค่ะ
ไม่ตั้งเวลาได้ไหม
ได้ได้ได้
สวัสดีครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยรถมา
ไอดอลเลยเนี่ยจิงโจ้
1 2 3 1 2 3
ตาม IG หรือยังครับ
ติดตามแล้วครับ
ตามแล้วครับ
ครับผม
จริงป่ะ
ครับ
โอเคครับบ๊ายบาย
โจ้
ครับ
งงเลยอ่ะ
สี่สามสี่
เฮ้ยเจ๊
ตอนเย็นไปภูอิฐใช่ไหม
ใช่ไปเปล่าไปไหม
เจอกันนะฮะ
เจอกันนะ
ครับขอบคุณครับ
บายบายเจอระวังรถระวังรถ รถอยู่ไหน
นี่
บาย เรียบร้อย สนุก เสียดายเป็ดไม่อยู่นะครับ
เหรอ
เป็
เป็ดถูกกินไปแล้ว
ดเอาไปซ่อม
นี่อยากถ่ายรูปกับเป็ดเป็ดเป็ดเสียได้ไง
เป็ดเสีย
เป็ดเสียเปียเสร็จ
ตรงนี้ก็จะมีร้านขนม
เข้าโรงแรมเลยครับ
แวะเต้นแอโรบิกนิดนึงได้ป่ะครับ อยากเต้นแอโรบิกอยาก burn นิดนึงครับ เพราะคือแบบ แคลอรี่เรามันก็แบบ บรรยากาศดีมากครับ น่าที่จะจิบ
น้ำ
น้ำ อีเวียง นะครับ ดูเมืองดูเมืองสวย ดูสาวสวยคนนี้ด้วยนะครับ น้องเหลี่ยม เหลี่ยมจ๊ะ
เหลี่ยมอะไรออกจากจอโบนขนาดนี้
ก็จอบนนี่แหละเหลี่ยม
จอโบนแบบ เข้ารูป
เฮ้ยมีร้านหมูกระทะ นี่เราจะได้เห็นฝั่งนี้กันแล้ว
ในความกลับรถนั้น
ในความกลับรถนั้นบายบาย จิ้มจุ่มน่ากินเลยบายบาย บายบาย ว้าวบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
นี่ไงเป็ดเต็มเลย
นั่นเป็ด พอละเป็ด บรรยากาศก็ดี อินเทอร์เน็ตก็ดี โอ้ดีจังเลย <laughs> กลางคืนมากินนมดีกว่า อ๋อเขาเบรกอยู่ มาแล้วมาแล้วเซตใหม่มาแล้ว มา เพลงยาว มารอแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ เดี๋ยวจะไปเล่นแอโรบิกสักนิดนึง
นะครับ basic การเต้นแอโรบิกคือการก้าวแต่ย่ำเท้าครับเป็นการปรับจังหวะด้วย4 3 2ยกส้นไว้1 2พร้อมซิกแซกไปข้างหน้า
เอ้า
ตีเข่าซ้าย
สวัสดีค่ะ
วุสถอย ตีเข่าขวา ซาเช่
สวัสดีค่ะ
3 4ยกส้น L 4 3 2 baby 2 3 4ยกส้นสลับ double ขาซ้าย mambo ซ้าย mambo turn ตีเข่าขวา นะครับแต่ข้างหลัง2สี่เหลี่ยม ยกส้น4ครั้งเอาขวานำ1 2ซิกแซกไปข้างหน้า2 9ตีเข่าขวา แล้วก็ถอยหลังนะครับ ขอเรียนเชิญบนเวทีเลยนะครับ2 3 4โอเคครับยกส้นเลยครับมายกส้นไว้ก่อนยกส้นสู้ นะครับสมาชิกผมกำลังอวยหลังผม ออกมา4 3 2 1โอเคครับแข็งแรงมาก one two three อีกที่ พับเข่า นะครับผมจะเต้นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะได้ภาพที่พอนะครับ4อีกที่3 4ยกมือขึ้นไป1 2 3 4ซิกแซกไปข้างหน้าเอาใหม่ครับอีกรอบหนึ่ง เข่าสองเท้า ตีเข่าขวาซิกแซกไปข้างหน้าใหม่ ตีเข่าซ้าย ถอยหลัง ตีเข่าขวา ซาเช่3 4ยกส้นไว้ครับ L baby ก้าวขวา ก้าวซ้ายหมุน ยกส้น double ซ้าย mambo 2 3 4ตีเข่าขวา แตะมา สี่เหลี่ยม ยกส้นนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ให้เปลี่ยนบรรยากาศให้กับชาวอาราบิกของพวกเราครับเชิญ2 3 4ไปต่อ3 4ส้นไว้ L 1 2 3 baby 2 3 4ยกส้นขวาพี่ปู double mambo ขวาพี่เจี๊ยบหมุน ตีเข่าซ้ายพี่เจี๊ยบแต่หลัง2ก้าวแต่ลูกสี่เหลี่ยม ยกส้น ซิกแซกเอาใหม่ครับ ตีเข่าซ้าย ถอยมาเข่าขวา
เอาเขาเต้นกันไปถึงไหนแล้วน่ะ
ซ้ายเช่ 3 4 ยกส้นแล้ว
ดูท่าด้วยดูท่าด้วย
4 3โอ้พี่บุญรันข่อยคือจัดเต็มเลยเนาะปะเนี่ยเนาะ ยกส้น
เอาดูท่าดูท่าดู
เอว
ท่า
one two three
อ่ะเต้นเต้นเต้น
3 4ตีเข่าขวา
อ่ะเต้นเต้น
มา สี่เหลี่ยมป้าย5 6ยกส้น2 3ซิกแซก ตีเข่าขวา ถอย ตีเข่าซ้าย ซาเช่3 4ไปทายหลุดนะเพิ่นหัวจักว่าเพิ่นซื้ออย่างเนาะเนาะ เฮ้ย2 3 4ยกส้น double ขวามา mambo ขวาว้าวหมุนตัวครับ ตีเข่าซ้าย แต่ขวา2 ก้าวแต่4ครั้ง one two three ยกส้น เวฟไวไปยกส้น3นะครับ1เดินไปทางซ้าย ลงไป mambo ช้าช้าหมุน ยกเข่าสูงๆแต่3จังหวะ Easy ซ้าย easy ไว้ double เข่าขวา เข่าซ้ายเดินไปทางซ้ายยกส้น3ครั้ง เดินไปทางขวา หมุน1 2 3ยกเข่าขวาแต่3ครั้งซ้าย ยกเข่าขวา3 4ชุบ3 4 easy เสื้อผ้าขันพยายามมาไว้ที่สุพจน์ในเกิดได้เลย2 3 4 6ไป ไป นะครับหมุนลงไปครับ7 8 1 2แตะ ยกเข่าซ้ายมา double ขาซ้าย สไลด์ไปข้าง สไลด์กลับ easy ขาซ้าย easy ไว้ double เข่าขวา2เข่าซ้าย2ฝั่งที่2
โอ้ย
1เตะวายขวา หมุน ทัชชะ ยกเข่านะครับแต่3ครั้ง เข่าสลับ double ขวา
ไป
สไลด์ไปครับ
รถอยู่นู่นรถอยู่นู่นรถอยู่นู่น
3 4 easy 2 3 4ขอบคุณมากเลยครับ2
ไปเลย
3 4นะครับเดินหน้าเลี้ยวซ้ายไว้ นะครับเอาซกแหวกท่าท่าไป
ระวังรถ
easy เข่าสลับลง
เต้นไม่ทัน
ใครจะเต้นทัน ใครจะเต้นทัน
โอ้โหต้องเรียนอะไรมาเนี่ยถึงจะต้องเต้นได้ขนาดนี้เนี่ย
1 2 3 4
สนุกมากครับ แต่เต้นไม่ทันนะพี่
ต้องรู้ step นะถึงจะเต้นได้
คือมัน advance เกินไป
ต่อไปนี้แหละ
โอเค นะเดี๋ยวเรายังไงก็คงจะต้อง
ไปโรงแรมเลยใช่ไหมครับ
ขอตัวไปพักก่อนนะครับ เพราะว่า เหนื่อย มากเลยเดี๋ยวจิบน้ำก่อนนะครับ จะไปลมครับ ไป